ครับวันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องของระบบ solar pump กันนะครับ ว่าระบบ solar pump เนี่ย เราจะมีนะครับนะหลักการ นะครับในการเลือกนะครับเลือกปั๊ม นะครับอันที่หนึ่งก็คือเดี๋ยวผมจะ หลักวิธีการคำนวณนะครับคำนวณ Q กับ H ก่อนนะ Q ก็คืออัตราการสูบนะครับอัตราการสูบ กับ H ก็คือระยะ ยกน้ำ เราต้องเข้าใจตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับอันที่สองคือว่า หลักการในการเลือกนะครับเลือก ระบบโซล่านะครับระบบโซล่าเซลล์ นะครับระบบ solar pump เนี่ย นะครับมันมีวิธีการเลือกระบบโซล่ายังไง ทีนี้นะครับทีนี้มาดูเรื่องของการ ออกแบบก่อนแล้วกันนะครับว่า ในการออกแบบระบบโซล่าของเราเนี่ยนะครับเราจะ ออกแบบยังไงนะครับดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับตัวนี้ก็คือว่า สมมติ case study นะครับ case study นะครับ case study ของเราเนี่ยนะครับเราต้องการตัวนี้เป็นปั๊มนะครับเราต้องการสูบน้ำนะครับ จากจุดนี้นะครับจากจุดนี้เนี่ยมันจะมีรนต.นะครับรนต.ก็คือระดับน้ำต่ำสุดของเรานะครับตรงนี้อยู่ที่ 24.45 นะครับ แล้วก็ระดับพื้นปั๊มตรงนี้นะครับระดับพื้นปั๊มตรงนี้อยู่ที่ 27.50 นะครับ 27.50 นะครับโดยเฉลี่ยนะครับเราก็จะยกน้ำนะครับ เราจะยกน้ำจากนี้นะครับไปถึงจุดนี้นะครับซึ่ง ระยะที่เราจะยกตรงนี้นะครับก็เอา 27.50 นะครับลบกับ ระดับน้ำต่ำสุดก็คือ 24.45 นะครับ ตรงนี้ก็ประมาณ 3.05 ก็คือตรงนี้ก็ประมาณ 3 เมตรนะครับยก 3 เมตร ทีนี้นะครับเราก็คำนวณมาแล้วว่านะครับตัวนี้ อย่างเคสตัวนี้นะครับถังมัน100นะครับ100 200 ลูกบาศก์เมตรนะครับ200 ลูกบาศก์เมตร ก็คือเราจะสต็อกน้ำตัวนี้นะครับ200 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยเราก็มาดูว่าสมมติว่า ปั๊มของเรานะครับเราเลือกปั๊มนะครับ Q เท่ากับนะ Q เลือกปั๊มเนี่ย นะครับเราเลือกปั๊มที่ 10 ลูกบาศก์เมตร นะครับ10 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงแล้วกัน นะครับ10 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง นะครับระยะยกน้ำ สัก10 เมตรแล้วกันนะครับเผื่อไว้เพราะตรงนี้มัน3นะครับมันบวก head ลง head loss เนี่ยมันก็น่าจะไม่เกิน10 เมตร เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูเรื่องปั๊มนะครับนะฮะ มาดูว่าค่า Q ที่เราจะเลือกนะครับ Q ประมาณ10เนี่ย Q max flow max flow max flow ก็คือลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงอันนี้21สมมุติว่าผมเลือกตัวนี้แล้วกันนะครับเลือกตัวนี้แล้วกัน นะเลือกตัวนี้แล้วกัน cover น่าจะ cover หมดเลยนะตัวนี้ Q pump จะอยู่ max ก็คืออยู่ที่ 26.65 ก็คือมากกว่าตัวนี้นะฮะ max head ก็คือ 15 โอเค ก็ max head ระยะยกน้ำ10 ตัวนี้มันยกได้ถึง 15 เมตร โอเคไหมครับ ก็แสดงว่าปั๊มตัวนี้ยกได้ถึง 15 เมตร เพราะฉะนั้นนะครับเราก็เลือกปั๊มตัวนี้ ทีนี้นะครับเราจะรู้ว่า 200 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยนะครับ200 ลูกบาศก์เมตรเนี่ยกว่ามันจะดูดเต็มเนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลากี่ชั่วโมงนะครับ นะ ดูดเต็มนะครับดูดเต็มถัง2ใบนี้เลยนะครับก็เอา200นะครับ200หารด้วย10นะก็ประมาณ20ชั่วโมง20ชั่วโมงนะครับสเปคของที่เราเลือกนะครับก็คือ Qmax ของเราก็คือ นะครับ26 Q อันนี้เป็น Q นะลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงนะครับ Head ที่เราส่งได้ก็คือ15เมตรนะฮะระยะดูดก็คือ 4-6 เมตร ทีนี้นะครับเราดูว่าเรื่องของการใช้แผงนะดูตรงนี้นะครับแผงเนี่ย200 250ถึง330 วัตต์เนี่ยจำนวน6แผง นะเขาบอกว่า300 250ถึง300 วัตต์6แผงต่ออนุกรมกัน ต่ออนุกรมกัน2แผงนะครับหมายถึงว่าตัวปั๊มของเราตัวนี้นะครับตัวปั๊มของเราเนี่ยระยะดูดตรงนี้นะครับจะต้อง อยู่ที่ประมาณ 4-6 นะครับ 4-6 ซึ่งเราก็ไปดูแล้วนะครับว่า นะ 4-6 ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ3เมตรนะครับที่เราดูแล้วเมื่อกี้เนี่ยก็ยังไม่เกินนะครับยังไม่เกินนะตรงนี้อยู่ประมาณ3เมตร ก็แสดงว่าสิ่งตัวที่เราเลือกนี่ใช้ได้นะครับยังใช้ได้อยู่ ทีนี้นะครับ ทีนี้แผงนะครับแผงที่เราจะต่อเนี่ยนะเรามาดูแผงที่เราจะต่อนะครับ แผงที่เราจะต่อเนี่ยก็มาดูตรงนี้นะครับก็จะต้องต่ออนุกรม นะครับมันจะต้องต่อแผง นะมันจะต้องต่อแผงตัวนี้นะครับต่อแผงตัวนี้เนี่ย เราก็จะต่อแบบนี้นะครับตัวนี้ต่อ3อันอย่างนี้ก็ต่อเรียงกันอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าต่ออนุกรม นะครับเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าต้องต่อ6แผงใช่ไหมก็ต้องเราก็ต้องต่อแผงแบบนี้นะครับทั้งหมด6แผง นะต่อแผงแบบนี้นะครับอนุกรม2ชุดแล้วก็ไปขับปั๊ม นะครับปั๊มก็ไประยะดูดนะครับระยะดูดก็อยู่ประมาณ 4-6 เมตร นะระยะส่งก็10 เมตร ประมาณนี้นะครับหลักการในการออกแบบ